สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลากระดี่ทอดน้ำปลากันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พอดีข้างบ้านเขาได้ปลากระดี่มาเยอะเลยเนาะ เขาก็จะมาแบ่งให้ให้ให้ทานกันเนาะ เนี่ยยังไม่ตายเลยนะคะเพื่อนๆ ดูสินะคะ นี่เลยค่ะ วิธีการทำปลาตัวน้อยๆนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้เช้าเราก็มาทอดเนาะเพื่อนโอเคค่ะปลาเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การหมักนะคะ วิธีการหมักก็ง่ายๆนะคะ แค่ใส่ผงรสดี แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ลงไปหมักทิ้งไว้ค่ำคืนนะคะ โอเคค่ะ ครบหนึ่งคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำการทอดกันเลยโอเคค่ะ เราก็เทน้ำมันลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เทน้ำมันลงไปเลย ทอดปลาต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ประมาณนี้พอแล้วนะคะ รอให้กระทะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ เราต้องรอให้น้ำมันมันร้อนๆนะคะ เราถึงจะลงไป ถึงจะเอาปลาลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปลาเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ไม่ติดกระทะเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พลิกกลับด้านเลยนะคะ นี่เลย เวลาทอดปลานะคะเพื่อนๆ ต้องทอดให้นะคะ ต้องทอดให้มันได้ที่นะคะเพื่อนๆเวลาพลิกกลับด้านมันจะพลิกออกมาแบบนี้เลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่เห็นเห็นใช่ไหมคะ ค่ะ เวลาทอดปลาไม่ต้องรีบพลิกด้านนะคะ ถ้ามันทอดยังไม่ได้ที่เราพลิกด้านมันจะติดกระทะนะคะ แต่อันนี้คือไม่ติดเลยเห็นไหมคะ พลิกเป็นแพรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนๆดูได้เนาะนะ เห็นไหมคะ ออกมาสวยเลยนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการทอดปลานะคะ ปลาเราก็เริ่มได้แล้วนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยกรอบๆเลยค่ะนะคะ แต่ถ้าเวลาทอดปลาเนี่ยสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้ามันยังมีเสียงดังแบบเอ่อเหมือนเหมือนน้ำมันกระเด็นอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าปลาเรายังไม่แห้งพอนะคะ เนี่ยปลาเราก็ได้ที่แล้วนะคะ โอเค แต่มันก็มีบางตัวอยู่นะคะที่ยังไม่แห้งนะคะ เพราะปลา มันมีตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยไงคะ แต่ถ้าเรารอให้มันไอ้นี่แบบ เอ่อได้ที่ทั้งหมดเลยก็กลัวว่ามันจะเกรียมโอเคพอแล้วค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ปลาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ โอเคเนาะ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้หมิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ